โอ้โห ขับมันไปหน่อย สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เพจ SCC BIGBIKE จำหน่าย Big Bike มือสอง วันนี้ โอ้ขับโคตรมันอ่ะ HONDA CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ รถปี สองพันสิบแปด ท่อผ่าบกครับผม โอ้โห ดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่ามา นี่ รถคันนี้นะครับ เป็นโมเดลปี สิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ได้ความใหม่เลย ใครที่ตามหาชมนี้อยู่ ผมบอกเลยว่าตัวนิยมรถตลาด อ่า ดิสเบรกคู่ radial mount นะครับผม ปั๊มเบรกนี่ผ้าเบรกอยู่ครบเต็มๆนะ service ให้แล้วเรียบร้อย ไฟโครงไฟข้างเดิมหมดนะ ตัวนี้นะผมร่องรอยการใช้งานผมบอกเลยว่าเกรด A มาก ลูกค้านะผมดูแลมาดีนะ รับมาดีคันนี้ อ่า แข็งโคงแข็งทองนะผม ตัวนี้เป็นตัวแรงม้า แปดสิบแปด นะบงเบรกอยู่นะ ยางเหยียบยังอยู่นะครับ ไม่มีรอยล้มนะ สมมุติว่าเออล้มมาเฉี่ยวมานี่ ตัวนี้จะมีรอยแล้วนะ อ่า เซ็นเซอร์แปะพื้นยังอยู่นะ ตัวนี้ท่อเป็นผ่าหมก เสียงมันจะนุ่มๆทุ้มๆหน่อย ขับมันนะ ดูนะผมผ้าเบรกอยู่นะ สังเกตนะอยู่ปกตินะ เต็มนะ ถ้าของไม่เต็มเนี่ยมันจะบางๆนะ อันนี้หนาปกตินะผม อ่า ตัวนี้ดอกยางกินกลางไปหน่อยนะผม มี service ให้ อ่า หลังการขายมี service ให้ รอบโครงรอบเครื่องไม่โดนมานะ เผื่อใครอยากใส่ quick shifter ตัวนี้ก้านยาวพร้อมเปลี่ยนนะครับ ตรงรุ่น สองพัน กว่าบาท อี ซี ยู มาดูที่หน้าปัดบ้าง อ่ารถใช้งานจริงวิ่งประมาณนะผมสองปีคันนี้ เลขไมล์อยู่ สองหมื่นห้าพัน ใช้งานจริง ไมล์ไม่มีกงไม่มีกอไม่มีเก๊นะ ตัวนี้สตาร์ทติดคลิกเดียวนะครับผม อ่า รีวิวสตาร์ทให้ดู กุญแจดอกเดิมดอกแท้ดอกศูนย์ HONDA เห็นไหมกุญแจไม่ได้เบิกใหม่นะร่องรอยตามการใช้งานนะมีสีออกเป็นเหลืองแล้วนะดอกกุญแจเราถลอกปกติครับผมอ่ะ เปิดราคาดีกว่า วันนี้มาเร็วมาไวนะผม มาไวตามต้นคลิปเลยอ่ะเสียงแบบบรื่นบรื่นอ่ามาคันนี้นะผม ซื้อสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะมีเครดิตเครดิตดี ขอวางดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วกัน มีโปรโมชั่นนะผมช่วยผ่อน สาม งวดนะปกติ ผ่อนอยู่งวดละ ห้าพัน ถ้วน หกสิบ งวด หนึ่งงวดแรก สองงวดแรก สามงวดแรก ช่วยผ่อนเลยงวดละพันเหลือ สี่พันถ้วนพอ ได้รถปีใหม่ไปขับ ได้สี่สูบไปขับนะครับผมนะ หรือว่า สามพัน นี้จะเอาเป็นเงินช่วยซับดาวก็ได้ เป็นส่วนลดก็ได้ เอาไปทำของแต่งก็ได้นะผม ฟรีทุกรายการ ยังไม่พออีกนะ จัดไฟแนนซ์ภาษีพรบรับประกันหลังการขาย จัดส่งรถฟรีน้ำมันเต็มถัง น้ำมันเครื่องกองเครื่อง เปลี่ยนให้หมดเลย สองลิตรครึ่งสามลิตรจัดนะผมเออนะ ใช้ของมาตรฐานมาตรฐานเดียวกับศูนย์เลยนะ แล้วก็อ่ะ โอเคแล้วกันอยู่ต่างจังหวัดออกได้นะผมก่อนไปก็เสียงท่อสักเล็กน้อยเครื่องแน่นๆพี่น้องนะเลขไมล์นะครับผม ผมบอกเลยว่าเลขไมล์เยอะจริงแต่ไม่ผลกับการใช้งานนะเพราะอะไรไมล์นะผมบางคนบอก สองหมื่น เยอะแต่รถใช้งานจริงนะพี่วิ่งได้ยัน เก้าหมื่น แปดหมื่น นะ service ตรงเวลาไม่มีปัญหาคันนี้สังเกตนะเสียงท่อผ่าเซ็นเซอร์ไม่ขึ้นควันไม่ไหลนะครับผมมา โอ้โห ลั่นๆพอแล้วนะผมสนใจก็ทักเฟซ add ไลน์เข้ามาวันนี้กลับบ้านก่อนนะผมสวัสดีครับ